สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ กับครู M Teach Fisherman TFM นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะลองเอาชุด UL นะครับ มาตกปลาช่อนดู และตอนนี้นะครับ ผมได้เป็น tester ของ Preylab แล้วนะครับ ตอนนี้เขาได้ส่งเสื้อมากับสาย PE อีก 2 ตัวก็คือ 0.4 นะครับ กับ 0.2 ก็เขาบอกว่าให้ลองเอาไปตก UL ดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองหาผลงานจากที่นี่ครับ เหมือนเดิมครับ หาหมายยากครับ ก็คงต้องเป็น ร่องสวนที่ผมมาประจำนั่นแหละครับ ก็คืออย่างนี้ครับ ผมทำงานอยู่ต่างอำเภอครับ แล้ว ผมประจำการอยู่โรงเรียนที่อำเภอโพธิ์ประทับช้างของพิจิตรซึ่งอำเภอเนี้ยที่ผมสังกัดอยู่เนี่ยมันอยู่เขตทุ่งใหญ่เลยนะครับ ซึ่งออกไปอีกประมาณ 10 กิโลเมตรก็ถึงจังหวัดกำแพงเพชรครับ ซึ่งแถวเนี้ยหาหมายตกปลาช่อนยากครับ ก็เลยต้องขออาศัยพวกร่องสวนของคนรู้จักหรือว่าชาวบ้านนี่แหละครับ ในการทดสอบหรือว่ามาตกปลาเพื่อคลายเครียดนะครับ ก็เดี๋ยวผลงานวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปชมกันเลยครับ โอ้โห สภาพน้ำตรงนี้เขียวปัดเลยนะครับ อุ้ย โอ้โหตัวเบ้อเร่อนะครับขึ้นตรงหน้าผม เสียดาย นะครับ ดูครับข้างหน้าเพียบเลย ตามครับตามครับ ตามครับตามครับตามครับ กัดที่ โอ้ไม่กัดครับ ตามครับตาม ไม่ยอมกัด กัดครับกัดครับกัดครับครับเฮ้ยเฮ้ย ขาด โอ้โห ขาดเลยครับ โอ้โห โอ้ย โหเมื่อกี้กัดขาดเลยนะครับ ผมวัดแล้วปึ๊ดขาดเลย ไปทั้งช็อกเลยครับ เสียดายครับ นี่ครับไปทั้งช็อกเลย โอ้อย่างว่าครับน่าจะเจอไซส์ใหญ่ครับสาย PE 0.4 เอาอยู่ครับ วัดปุ๊บขาดเลย ไปทั้งช็อกเลยครับ ไม่เป็นไรครับหาตัวต่อไปเดี๋ยวต่อช็อคใหม่ก่อน อย่างว่าแหละครับ มันเป็น ชุด UL ด้วยครับ มันเป็นชุด UL แล้วคราวนี้สายเล็กไปเจอสัตว์ประหลาดก็ <laughs> นั่นแหละครับขาดเลย เสียดายครับ ต้องมานั่งพันช็อคใหม่เลย โอเคครับเดี๋ยวนั่งพันช็อคสักครู่นะครับเดี๋ยวไปตกกันใหม่โอเคครับต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วไปลองกันใหม่ครับ ปลาตามปลาตาม โอ้เสียดายครับ มันอาจจะเห็นก่อน ไปแล้วครับไปแล้วครับ ขาดอีกแล้ว โอ้โห
โหยหาความรักความเมตตา
โอเคครับเดี๋ยววันนี้คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนตอนนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาลองดูกันใหม่ครับ นี่ครับ กลับบ้านก่อนพรุ่งนี้เช้าลุยใหม่ เมื่อกี้ได้ข่าวจากเจ้าของสวนนะครับว่าเดี๋ยวเขาจะดึงน้ำจากบ่อเนี่ยจนแห้งนะครับก็ <coughs> คงไม่มีโอกาสมาตกที่นี่สักพักครับ มาวันนี้ก็ขอให้เต็มที่แล้วกัน นะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นครับ ผมว่า <coughs> ในนี้เป็นไม่ได้ที่จะมีตัว ไม่มีตัวได้ไงวะ เวรกรรม เฮ้ยทำเลสวยนะแต่ไม่มีตัวเฉยเลย ดูดิครับ ข้างหน้าหญ้าผมมันเยอะนะครับเลยฟิชชิ่งยากหน่อย ไม่มีตัวได้ไงวะเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง What อ่ะมาตรงนี้ก็สวยครับรูสว่างกับรูสว่างมา ลองดูครับ ไปแล้วไปแล้ว ครับ อยู่ครับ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  อยู่ครับโอ้โหลอยเลยโอ้ได้แล้วเย้ โอ้โห กัดอย่างแรงครับนึกว่าตัวใหญ่โอ้โหตัวแค่นี้เองครับ นี่ครับผลงานตอนเช้าครับกับ Zeezar ป๊อป โอ้โหนึกว่าจะไม่รอดแล้วครับ โอ้โหทะลุเลยครับ โอ้โหกัดเหมือนแรงครับแต่ ตัวไซส์นิดเดียว นะครับ นึกว่าจะแห้วซะแล้ววันนี้โอ้โหหลังจากที่พยายามตั้งนาน โอเคครับเดี๋ยวถ่ายรูปนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ สะใจครับ อย่าลืมว่ารีเด็ดเวลาที่ผมใช้เหยื่อตัวนี้ตกนะครับ Zeezar
Zeezar Zeezar
นี่ครับก็ ผลงานของวันนี้เมื่อวานขาดวันนี้ได้แล้วครับโอเคเดี๋ยวปลดแป๊บนึงนะครับ โอเคออกแล้วเอาละครับออกแล้วครับ โอ้กัดเหมือนแรงครับ แล้วพอผม เช็คสายแล้วลองกระตุ้นมันดูมันลากกลับลงไปอย่างไวครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยกันนะครับ <laughs> นี่ครับ <laughs> ตัวนิดเดียวเอง <laughs> เดี๋ยวปล่อยเขากันครับ ขอลงไปข้างล่างหน่อยนะครับ โอเคครับ ลงไปไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นดินโคลนครับ โอเคไปแล้วครับ <laughs> บ๊ายบาย ไปครับตกต่อได้อีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับยังพอมีเวลาไปหาตัวต่อไปครับ ผิวน้ำเริ่มไม่ได้ผลแล้วครับลองเปลี่ยนเป็นกึ่งๆใต้น้ำบ้างครับ โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น ปลายางแล้วก็ผมโมให้มันใส่ตะกั่วไว้ใต้ท้องนะครับเพื่อให้มันว่ายแบบสวยๆโอเคครับ รับครับ อยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ เอา โอ้โห โอ้โหวัดไม่อยู่ครับ โอ้โหเวรกรรม เอาพลาดอีกแล้ว โอ้ พลาดบ่อยอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้โหติด ฟู่เลยครับ โอ้ย เนี่ยครับเวลาตีก็ควรระวังด้วยนะครับ เรียบร้อยเลยครับ RIP ครับ สายฟู่ครับถ้าแกะคงใช้เวลาอีกสักพักครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวกลับไปแกะที่บ้านแล้วกันก็สำหรับทริปนี้นะครับก็คงจะได้ผลงานเพียงแค่ตัวเดียวนะครับถ้าเมื่อวานสายไม่ขาดนะผมว่าน่าจะได้2ตัวเลยแหละโอ้โหเสียดายนะครับที่สายขาดแล้วเมื่อกี้ก็วัดไม่ติดก็เสียดายไปอีกตัวนึงนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ มีผลงานให้ชมเล็กๆน้อยๆครับก็อย่าลืมกด ไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับรักษ์ตกปลาครับ